อันนี้อาจจะเป็นอาชีพสุดท้ายแล้วล่ะ
อาชีพสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าอาชีพงานก่อสร้างก็หมดแล้วเขาไม่รับแล้ววันนี้
ครับผม
อายุการงานเรื่อยๆ
ก็คือส่วนมากที่เราเห็นกันเนาะ
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่เราก็ชอบเลี้ยงวัวตอนอายุมากๆแล้วเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้แล้วเนาะ
ครับ ไปไหนไม่ได้ก็ช่วยเหลือครอบครัวงี้นะ
ครับผม
ครับ ช่วยเหลือลูกหลานไป
ครับผม
เราจะรอกินแต่ของลูกหลานก็เขาก็ลำบากเนาะ
ถูกต้องครับคุณตาอันนี้คิดดีมากเลย
ครับ ครับ ที่เรามีชีวิตอยู่ก็เท่าที่เราทำได้นะ
ครับผม
ครับ
สุดยอดเลยนะคุณตานะ
ชีวิต
ครับผม
ถ้าไปไม่ไหวก็ค่อยกินย้อนลูกไป
ย้อนลูกไป อันนั้นก็ถือว่าเรากัดฟันสู้จนนาทีสุดท้ายแล้ว
นาทีสุดท้ายแล้ว ครับ
คือถ้าพ่อไม่ไหวจริงๆ พ่อก็ไม่เอ่ยปากเนาะ
ครับ
อ๋อ อย่างนี้เขาก็ แล้วซีเรียสเรื่องราคาวัวไหม
ไม่ ธรรมดาครับ ถ้าจำเป็นก็ขายซื้อกินไปเนาะ แต่ช่วงนี้ก็พอหากินได้ก็เอาไว้ก่อน
อ๋อ
เผื่อราคามันขึ้นมาก็เราจะได้
ครับผม ก็คือคุณตานี่จะขายก็เมื่อตอนจำเป็นจริงๆ
ครับ ตอนจำเป็นจริงๆ เมื่อมีภาระอะไรก็ขายไป
ครับผม จะได้ 5 6 7 พันหรือ 10,000 ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเลี้ยงเขามาแล้ว
ครับผม
เราก็ต้องการสิ่งนั้นแหละมาจุนเจือเรานี่นะ
แล้ว
จะสู้บ้างก็ไม่เป็นไร
ครับผม และที่สำคัญก็ไม่มีต้นทุนด้วย
ครับ ไม่มีต้นทุนครับ
ได้ซื้ออะไรให้กินบ้างไหมล่ะ
ไม่มี มีแต่ซื้อเกลืออย่างเดียว
<laughs> เกลือเม็ดด้วยซ้ำไปเนาะ
ครับ
อ๋อ สวัสดีครับคุณตา
ครับผม
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านหนองกงครับ
ตำบล
หมู่ที่ 1 ตำบลนอกเมือง
อำเภอ
เมือง จังหวัดสุรินทร์
คุณตาชื่ออะไรครับ
นายมานพ เจริญรำ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัว ครับ ไปชมกันครับ อันนี้คือคอกวัวของคุณตา
ครับผม
มีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับคุณตา
สี่ตัวครับ
สี่ตัว
ครับ
คุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
มีสายพันธุ์พื้นบ้าน แล้วก็ลูกมันก็เป็นชาเล่ เพิ่งได้ลูกตัวหนึ่ง
อ๋อ
นอกนั้นก็บราห์มันสองตัวแม่ลูก
ครับผม
ครับผม
เริ่มต้นนี้ก็คือเป็นวัวที่
พื้นบ้านเรา
พื้นบ้านเราเป็นวัวซื้อหรือวัวยังไงครับคุณตา
ครับ วัวของหมู่บ้าน
วัวของหมู่บ้าน
ครับ อ๋อ ของหมู่บ้าน ของหลวง
ของหลวง
ให้เราดูแลเลี้ยงเอาลูกคนละตัวคนละตัว
ครับผม
ครับ
อ๋อ นี่คือวัวของคุณตาเนาะ
ครับ
มีวัวไทยบ้าน วัวชาเล่ วัวบราห์มันเนาะคุณตาเนาะ
ครับผม เพราะว่ามันราคามันดีครับ
แล้วจริงไหม
เขาว่าจริง ครับ ครับ เขาว่าจริง เพราะว่าชาเล่มันเป็นวัวที่เนื้อ
ครับผม
เนื้อมันดีอย่างนี้
เนื้อมันดี
ครับ
อ๋อ
เนื้อมันดีกว่าพวก
ไทยบ้าน
สายพันธุ์อื่นๆ เนี่ย
ครับผม
ยิ่งมีไอ้อะไรที่ไอ้พันธุ์อะไรนะ อีกอย่างหนึ่ง อันนั้นยิ่งที่แพง
โกเบ
โกเบครับ อ๋อ นั่นแหละ อันนั้นยิ่งที่แพง
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นคุณตา
คือเนื้อมัน เขาว่าเนื้อมันขึ้น
ขึ้นห้าง
ภัตตาคาร
อ๋อ
เนื้อ
เนื้อมีคุณภาพสูง
คุณภาพสูง
ครับผม
เอาชาเล่ นี่แหละลูกของชาเล่ เพิ่งได้ตัวหนึ่งครับ
ครับผม คือเมื่อก่อนเลี้ยงวัวพื้นบ้าน
ครับ
วัวกระโดนเราเนาะ
ก็วัวกระโดน
ราคาเป็นยังไงบ้างครับคุณตา
คือถ้าคิดไปตามราคาก็ใกล้เคียงกันอาจจะถูกกันก็ไม่เกิน สมมติว่าราคา 20,000 ไอ้พื้นบ้านก็จะได้ประมาณ 19,000 งี้นะ
อ๋อ
ครับ ต่างกันนิดหน่อยอย่างนี้นะ
ถ้าชาเล่ก็ 20,000 นิดๆ
ครับ
แล้วบราหมันล่ะครับคุณตา
บราหมันก็อยู่ราคาเดียวกันกับชาเล่นี่แหละถ้าพันธุ์เนื้อ
ครับผม
ครับ พันธุ์เนื้อ
แต่ว่าชาเล่เลี้ยงง่าย
ครับ เลี้ยงง่าย
ง่ายจริงๆ ไหมคุณตา
กินหญ้ากินอะไรดี
อ๋อ
หญ้าที่พวกเนเปีย พวกหญ้าหวานหญ้าอะไรนี่กินหมด
ไม่เลือกเลย
หญ้าขนครับ
อ๋อ
กินดูแต่ไม่เลือก
กินดีมากๆ เลย
ครับ
แตกต่างจากวัวที่เคยเลี้ยงมาเลย
ครับ ครับ
ครับผม
คือถ้าพวกเขาเลี้ยงไอ้พวกสายพันธุ์ดีๆ เขาต้องขุนให้มันอ้วนนี่นะแต่ผมเลี้ยงธรรมดา
ครับผม เลี้ยงธรรมชาติเรา
คือธรรมชาติเราให้หญ้ากินกับฟางกินแค่นั้นเลย
อ๋อ
พวกเขาก็ขุนซื้อพวกน้ำตาลพวกอะไรมาผสม พวกไอ้อาหารที่เสริมนะ
ครับผม
แต่ผมไม่ได้เสริมอย่างนั้น
ของคุณตาก็ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ให้กินอะไรบ้างคุณตา
ที่มีฟางกับหญ้านั่นแหละ หญ้าเนเปีย หญ้าหวานที่เราปลูกนี่แหละ
อ๋อ คุณตา คุณตา
กับหญ้าขนที่เราปลูกพอได้ให้มันกิน
ครับผม
ถ้าไม่มีแล้วนี่ก็เราก็ไปเกี่ยวตามคลองนี่แหละ ตามคลองเรานี่
ครับผม
เยอะถ้าหน้าฝนนะครับ
อ๋อ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องกลัวเลย
ครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่า แล้วแต่เราขยันนะครับ
ให้แต่ขยัน
ให้แต่ขยัน
ครับผม
ครับ
คือถ้าเป็นหน้าฝนนี่หญ้าสบายมากเลย
ครับ
แล้วปีนี้คุณตาคิดว่าราคาวัวจะเพิ่มขึ้นไหม
เนี่ยมันก็สองจิตสองใจ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น พวกเขาซื้อกันก็ว่า โอ้ ไม่ขึ้นง่ายหรอกลุง บางคนเลยหาซื้อนะ
ครับผม
ก็แล้วแต่เขา
ครับผม
ถ้าเราเลี้ยงมาแล้วก็ราคาถูกบ้างแพงบ้างก็เราก็อาศัยไปตามนั้นเลย
โอ้ คำพูดนี้ดีมากเลยนะคุณตา
ครับผม คือเราอายุมากแล้วเราก็อาศัยนี่แหละ ไม่ต้องไป
ซีเรียสมาก
ครับ หาวัวหาหญ้าหาอะไรมาให้มันกินไปตาม
ครับผม
ถูกเล็กถูกนิดๆหน่อยๆ ก็เราก็พอได้ขายซื้อกิน
ครับผม
สองคนตายายไป
ไม่มีต้นทุนเนาะ
ครับ ไม่มี
ให้กินแค่หญ้ากับฟางเนาะ
ครับ
แล้วเคยซื้ออะไรให้มันกินบ้างไหม
คือซื้อแต่พวกไอ้ที่มันเลียน่ะ เกลือ
เกลือแร่
ครับ อ๋อ ทีนี้หมด ยังไม่ได้ไปซื้อมา พอดีมีเกลือเป็นก้อน
ยังไงครับคุณตา
เกลือเป็นก้อนแล้วใส่น้ำให้มันกิน
อ๋อ
เกลือ ไอ้เกลือนี่นะ
เกลือธรรมชาติเราน่ะ
ธรรมชาติที่เขาเอามาจากท่าตูมนะครับ
ครับผม อ๋อ คุณตาไปได้เกลือเป็นก้อนมา
ครับ นี่ครับ พอเราตักน้ำให้มันกินแล้วก็เหยาะไปในถัง
อ๋อ ทำไมต้องเหยาะครับ
เหยาะให้มันกินแทนไอ้
เกลือแร่น่ะ
แทนเกลือแร่ อ๋อ เป็นเกลือ อาศัยเป็นเกลือแร่ในตัวมัน
โอ้ ดีมากเลยคุณตานะ
ครับ
ถุงนี้เท่าไหร่ครับคุณตา
ครับ
ถุงนี้เท่าไหร่ครับ
ถุงนี้ ที่ ลูกเขยเขาไปซื้อมาเขาว่าให้พอถุงหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่นี่นะ
อ๋อ
ครับเขาซื้อมาสองถุง
ครับผม ครับผม
เออใช้ด้วยกันนั่นแหละก็
อ๋อ ครับผม
อันนี้ของ
ลูกชาย
ลูกเขยของน้องเมียนะ
ครับผม
ทางทางนี้
ผมว่าคุณตาทำอย่างนี้ถูกต้องนะ
ครับ
คือเอาเกลือแทนเกลือแร่นะ
ครับ
มันประหยัดได้นะคุณตานะ
ครับ
ผมว่านะ
ครับ
แล้วก็มีสรรพคุณใกล้ๆกันด้วยอืม
ใช่กัน <laughs> คือว่าถ้ามันกินพวกเรือพวกอะไรเวลามันคลอดลูกมันคลอดง่ายก็ว่างั้น
จริงไหมเท่าที่เราทำมาน่ะ
จริงเขาว่าจริงครับ จริง
อ๋อ
มันเป็นอะไรของมันหรอก
ครับผม
มันจะคลอดลูก
อืม
นี่ก็ ครบเดือนนี้แหละแต่ไม่รู้มันจะคลอดวันไหนครับดูนม
อ๋อ
เต้านมขึ้นเต็มที่แล้ว
ใกล้คลอดแล้วคุณตาเนาะ
ครับน่าจะไม่เกิน2 วันเลย
<laughs> น่าจะเร็วๆนี้เนาะ
ครับ
ครับผม ส่วนมากคุณตาผสมพ่อพันธุ์ตัวหรือหลอดครับ
พ่อพันตัวครับ มีลูกมัน4 ตัวแล้วผมผสมแต่พันตัวนี่แหละพ่อพันตัว
อืม ทำไมถึงเลือกผสมตัวครับคุณตา
คือ มันไม่แน่นอนนะเวลาผสมพันธุ์บางคนก็ว่าผสมมาก็เป็นวัวแคระก็มีอย่างนี้นะครับแล้ว
อ๋อ
มันต่างกันด้วยมันแพงเนาะ
ครับผม
บางทีก็1,100บางทีก็1,500แล้วแต่ใครว่าจะว่านะ
ครับผม
ครับก็เลยเอาอย่างนี้เลย
แล้ว ผสมตัวนี้ง่ายๆเลย
700 ครับง่ายๆ 700
กี่ร้อยครับคุณตา
700
โอ้ก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะ
ครับ
อันนี้คือรับประกันติดเลยใช่ไหม 700เนี่ย
ติดเลยครับ
อ๋อ
ถ้าไม่ติดก็ ใน20 วันเรามาทับใหม่ก็เขาทับฟรีเลยทีนี้
ครับผม
ครับผม
อย่างนี้ถ้าชาวบ้านเราทำอย่างนี้อยู่ได้เลยนะคุณตาเนาะ
ครับครับ
ครับผม
ต้องการจะมีราคา ก็เหมือนกับที่เราซื้อไอ้ ของดีๆให้มันกินถ้าพอเราขายได้ก็มันก็ไม่คุ้มค่าที่เราเลี้ยงซื้อของมา
อื ม
เพราะว่าไอ้ถุงละ เมื่อก่อนมัน30 บาทนะทุกวันนี้มันตกไปถุงละ45 บาท
อ๋อ
ไอ้
ข้าวโพดสับเหรออ๋อ
เขาเรียก ไอ้ กากอ้อยหรือกากอะไรที่เขาว่ากันนะแต่ผมไม่เคยซื้อให้กินเลยครับ
ครับผม อืม
ครับผมเลี้ยงแต่ธรรมชาตินี่แหละ
ธรรมชาติจริง
ครับ บางคนก็ว่าซื้ออันนี้ให้กินก็ ขายได้ราคาเป็น50,000 60,000เมื่อก่อนมันแพงเนาะ
ๆ ครับผม
ไอ้วัวตัวใหญ่ครับ
ครับผม
แต่พอผลสุดท้ายก็ว่าโอ้ ได้กำไรนิดหน่อย
อืม
ก็เลี้ยงกว่าจะโตเนาะ
ครับผม
อาทิตย์หนึ่งก็ว่าหมดทั้งรำทั้งอะไร4,000ก็มีว่าเอ้า
ครับ <laughs>
แล้วจะเลี้ยงทำไมงั้นเนาะ
ครับผม
ครับก็เลยว่าเลี้ยงธรรมดานี่
เลี้ยงอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ครับเลี้ยงอย่างนี้แหละมีฟางครับมีฟางมีอะไรให้มันกินไป
เลี้ยงธรรมชาติดีกว่าเนาะ อ๋อ
ยังไงเราก็ พอมีอยู่ได้ขายมันซื้อกินไป
ครับผม แล้วซีเรียสเรื่องราคาวัวไหม
ไม่ธรรมดาครับ ถ้าจำเป็นก็ ขาย ซื้อกินไป
อื
เนาะแต่ช่วงนี้ก็พอหากินได้ก็เอาไว้ก่อน
ม อ๋อ
เพื่อราคามันขึ้นมาก็เราจะได้ครับ
ครับผม
จะได้มี
ก็คือคุณตานี่จะขายก็เมื่อตอนจำเป็นจริงๆ
ครับตอนจำเป็นจริงๆหรือว่ามีภาระอะไรก็ขายไป
อืม ครับผม จะได้ 5 6 7 พันหรือ 10,000ก็ไม่เป็นไร
ครับไม่เป็นไรครับเพราะเราเลี้ยงเขามาแล้ว
ครับผม
เราก็ต้องการสิ่งนั้นแหละมาจุนเจือเราอย่างนี้นะแต่ถึงจะถูกบ้างก็ไม่เป็นไร
แล้ว ครับผม และที่สำคัญก็ไม่มีต้นทุนด้วย
ครับ ครับไม่มีต้นทุนครับ มีแต่
ได้ซื้ออะไรให้กินบ้างไหมล่ะ
ไม่มีมีแต่ซื้อเกลืออย่างเดียว
<laughs> เกลือเม็ดด้วยซ้ำไปเนาะ
ครับ
อ๋อ เมื่อก่อนซื้อเกลือก้อน
ครับ
เดี๋ยวนี้ปรับมาเป็นเกลือเม็ดแล้วโอ้
ครับ
ดีมากเลยนะท่านผู้ชมครับ
ครับ
แล้วเช้ามานี่ให้กินอะไรครับคุณตาวัวที่นี่
วัวก็นี่แหละพวกฟางพวกอะไรพอตอนบ่ายก็จะมีหญ้าเสริมตอนเย็น
อืม
ที่ผมเกี่ยวมา
ครับผม
หนึ่งรถเข็นนั่นก็ได้สองเวลาอย่างนี้นะ
โอ้ ขนาดนั้นเลย <laughs> โอ
ครับ
้
ได้สองเวลาตอนเย็น
ทำไมตอนเย็นต้องให้กินเยอะๆครับคุณตา
คือมันช่วงมัน ไอ้ตอนค่ำมันจะได้กินเต็มที่อย่างนี้นะ
ครับผม
พอตื่นมาก็มีอาหารกินก็มันก็กินไปเรื่อยๆ
อ๋อ
กินอิ่มก็มันก็นอนไปนี่นะ
กินนอนกินนอนเลยที่นี่โอ้โห
ครับ
ได้ผูกข้างนอกบ้างไหมครับคุณตา
นี่เพิ่งเอาไว้ตอนที่2 วันนี่แหละที่มันจะคลอดลูกนะก็เลย
อ๋อ
ถ้าเอาไปก็พวกนี้ก็จะร้องหาก็เลยเอาไว้ทั้งหมดนี่
ครับผมใกล้คลอดก็เก็บไว้ดูก่อน
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันจะอันตรายเนาะ
คือ ถ้าไป คลอดที่ทุ่งนาหมามันเยอะ
อ๋อหมามันกัด
กลัวมันจะไล่ครับ
ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาให้หญ้าวัวแล้วนะคุณตาเนาะ
ครับ
อันนี้หญ้าอะไรครับคุณตา
อันนี้ คือหญ้า
ผสมกันเลย
ตาม ธรรมดาที่ทุ่งนานะไม่มีชื่อเลยอันนี้หญ้านี่
<laughs> หญ้าไม่มียี่ห้อ
<laughs> หญ้า ครับไม่มียี่ห้อหรอก
อ๋อ ผสมปนเปกันไป
ครับผสมกันไป
ภูมิใจไหมเลี้ยงวัวนี่คุณตา
ครับภูมิใจมากเลยครับมีวัวเลี้ยงกับเขานะเมื่อก่อนผมไม่มี
อืม ครับผม
จนกระทั่งเขามีโครงการของหมู่บ้านก็เลย เลี้ยงที่คนละครั้งนี้นะ
ครับผม
ใครได้ลูกแล้วก็ให้คนอื่นเขาเลี้ยงต่อนี่นะ
อ๋อ
สับเปลี่ยนกันไป
ครับผม
เราจะได้กันทุกคนนี่นะคนที่ไม่มีอะไรเลยนะ
อืม ครับผม
ครับก็เหมือนผมนี่แหละ
ครับผม
ผมเมื่อก่อนผมไม่มีสักตัวพอได้แม่มันมาพวกเขาก็เลี้ยงกันจนได้
ลูกได้หลาน
คนละตัวคนละตัวครับ
ครับผม
ได้ทั้งหมู่บ้านเลย
อ๋อ
ว่าวัวตัวหนึ่งมันจะมีลูก ประมาณ 7-8 ตัวเป็นอย่างน้อย
ครับผม อื
ครับ
แสดงว่าของคุณตานี้ถ้าไม่มีวัวโครงการนี้คงไม่มีโอกาสได้เลี้ยงวัวแน่นอน
คงไม่มีครับเพราะว่าตอนช่วงนั้นผมว่าจะซื้อ แม่พันธุ์มาก็ว่า 30,000
โอ้โห
แล้วผมอายุจนป่านนี้เลยผมจะไปหาเงินที่ไหนได้เนาะ
อื
ก็เลยอาศัยว่าพอดี
ม
ผู้ใหญ่บ้านว่า พี่เขาเรียกผมว่าพี่ วัวเขามีเลี้ยงนะจะเลี้ยงไหม เขาสงสารนะโอ้ครับเลี้ยงครับแล้วเดี๋ยว
อืม
ให้คนอื่นเขา ละนมก่อนวัวไอ้ตัวที่เขาคลอดแล้วนะ
ครับผม
ครับ ก็ไปบอกเขาแล้วก็เขาก็เก็บเอาไว้ให้เรา
เป็นโครงการที่ดีมากเลยเนาะ
ครับดีมากเลย
ทำให้คนไม่มีโอกาส
ครับ
ได้โอกาสบ้างนะคุณตาเนาะโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ ได้โอกาส ครับ
ภูมิใจนะผมว่าเนาะ
โอ้ภูมิใจมากเลยผมเมื่อก่อน ว่าจะซื้อมาเลี้ยงไม่มีเงินก็ไม่มีอะไรเลี้ยงกับเขาเนาะ
ครับผม
แต่พอดีมีโครงการนี้โอ้
อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านมากเลยผมที่
ให้โอกาสเนาะ
มองครับที่เรามองเห็นว่าความสำคัญของเรานะ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ
ตื้นตันใจเหลือเกิน
ครับ
<laughs> อ๋อ แล้วเราก็ดูแลดีด้วย
ครับ
อืม
ดูแลอย่างดีเลยครับ ไม่เคยให้อดน้ำอดข้าวหรอก
อืม
น้ำในถังในตอนถ้าไปปลูกข้างนอกก็ กลางวันก็ให้กินแล้วแต่ตอนเย็นต้องใส่ให้ไว้ให้เขากิน
อื
เพื่อเขากินคอแห้งเขาจะได้กิน
ม ครับผม
ทำไม่เคยอดน้ำอด
อืม
อ่า
คือบางคน เลี้ยงวัวอาจจะมองว่าเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
โอ้ครับเขาแล้วแต่เขาคิด
อาจจะไม่สูงสักเท่าไหร่เนาะแต่ของคุณตานี่คือความสุขเลย
ครับ ครับคือความสุขใน ชีวิตเลยแหละครับ
อืม
คือในบั้นปลายชีวิตแล้วก็มีแค่นี้แหละ อายุ60เกือบ70
ครับผม
แล้วครับ
อันนี้อาจจะเป็นอาชีพสุดท้ายแล้วล่ะ
อาชีพสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อ
เพราะว่าอาชีพ งานก่อสร้างก็หมดแล้วเขาไม่รับแล้วทุกวันนี้ <laughs> อายุการเนี่ยเรื่อย
ครับผม อืม ก็คือส่วนมากที่เราเห็นกันเนาะ
ๆครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่เราก็ชอบเลี้ยงวัวตอนอายุมากๆแล้วเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้แล้วเนาะ
ครับ คือ ไปไหนไม่ได้ก็
อืม
ช่วยเหลือครอบครัวงี้นะ
ครับผม
ครับช่วยเหลือลูกหลานไป
ครับผม
เราจะรอกินแต่ของลูกหลานก็เขาก็ลำบากเนาะ
ถูกต้องครับคุณตาอันนี้คิดดีมากเลยอืม
อย่างครับ ครับที่เรามีชีวิตอยู่ก็เท่าที่เราทำได้นะ
ครับผม
ครับ
อืมสุดยอดเลยนะคุณตานะ
บั้นปลายชีวิต
ครับผม
<laughs> ถ้าไปไม่ไหวค่อยกิน
<laughs>
ย้อนลูกไป
ย้อนลูกไปอันนั้นก็ถือว่าเรากัดฟันสู้จนนาทีสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ ครับ สู้หน้าที่สุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ครับ
คือถ้าพ่อไม่ไหวจริงๆพ่อก็ไม่เอ่ยปากเนาะ
ครับ
อ๋ออย่างนี้เขาก็
ครับ
สบายใจนะ
ครับ
พ่อทำอย่างนี้นะ
ครับสบายใจ
อืม เพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ครอบครัวคนเดียวเนาะเขาก็มีลูกมีหลานมีสามีมีภรรยาเนาะ
ครับ เขามีลูกมี ครับ
ครับผม
ครับเขาก็ อยากได้อะไรเขาก็อยากได้เขาก็เอาเนาะอย่างเขาอยากมีรถยนต์รถอะไรอย่างนี้นะ
ครับผม
เขาก็ทำงานแล้วก็ น่าจะเสียค่างวดรถ
ครับผม
แล้วจะมาดูแลเราอีกก็ไอ้ตอนนี้เราไปไหวก็สู้ไป
อืม สู้ไปก่อนถ้าไม่ไหวค่อยว่ากัน
ครับสู้ไปก่อน ครับ
ครับผม
ไม่ไหวก็
เมื่อกี้คุณตาบอกว่านะครับ มัน ถึงจะเป็นการเลี้ยงวัวแต่ถ้าเรายากจนเนี่ยมันก็ยังพอได้ใช้ได้จ่าย
ครับ ใช้จ่ายคือ ไม่ต้องไปเดือดร้อน หยิบยืมเขามางี้นะถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็มีวัว
อืม
ปล่อยสักตัวหนึ่งไป 4-5 พันเราก็ได้ค่า ดูแลเราแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ เพราะว่ามันเป็น สิ่งของที่เรามีอยู่เราก็ภูมิใจในจุดนี้
ครับผม
ครับ
คือผมมองแล้วน่ะ
ครับ
เลี้ยงวัวเนี่ย มันไม่ใช่แค่เป็นอาชีพเนาะ
ครับ
มันเป็นทรัพย์สินที่ช่วยเหลือเรายามลำบากจริงๆได้เลยอืม
จริงๆได้เลยครับ ช่วยเหลือได้มากเลย
ครับผม
ถ้าบางคนก็ว่าโอ้เลี้ยงให้เหนื่อยทำไมเอาก็ทำไงได้เรามันยากจนเนาะเราก็ต้องดิ้นรนไป
ครับผม
ไม่ว่าอาชีพไหนเราก็ต้องขนาดคนรวยเป็นมีเงินเป็นร้อยร้อยล้านเขายังสู้ยิ่งกว่าเราก็มีเนาะ
ครับผม
จริงไหมที่ว่า
ถูกต้องครับคุณตา
ครับ
คนรวยบางทีตายตาไม่หลับ้นะ
โอ ตายตามไม่หลับผม
ทรัพย์สมบัติเยอะ
ครับทรัพย์สมบัติเยอะ
อืม ครับผม
นี่แหละแต่เราก็มีแค่นี้เราก็ภูมิใจเราแล้ว
ครับผม
เรามีแรงทำมาหากินนี้
อืม เยี่ยมเลยผู้ชมครับ ขอให้ทุกคนสู้แล้วกันเนาะ
ครับ
อย่ายอมแพ้นะคุณตาเนาะ
ครับผม
ขนาดคุณตาบอกว่าคุณตาถ้าให้ซื้อคงไม่มีโอกาสซื้ออะ
ไม่มีโอกาสซื้อหรอก
แต่ก็โชคดีที่มีโครงการดีๆนะคุณตาเนาะ
ครับ ครับมี แถว นี่แทบจะทุกหมู่บ้านแล้วมั้ง
โครงการนี้เหรอครับ
โครงการนี้ครับ
ครับผม ของคุณตาเคยเป็นไข้ขาแข็งไข้ 3 วันด้วย
ครับ ครับแค่3 วันด้วย
อาการยังไงบ้างครับคุณตา
ไอ้จมูกมันจะแห้งแล้วก็ ขาแข็งนี่ขาพวกอะไรนี่แข็งหมดหญ้าก็ไม่กิน
อ๋อ
มีเหมือนกับมือลอยอย่างนี้น่ะ
<laughs> อย่างนั้นเลย
ซึมผมว่าเอ๊ะทำไมวัวเป็นอะไรเนาะก็เลยไปตามหมอ
ครับผม
พื้นบ้านเรานี่แหละที่เขาเคยรักษาไอ้วัวอยู่บ้านเสม็ด
ครับผม
แกก็มาดูว่าโอ้นี่แหละ3 วันอ่ะ ถ้ารักษาไม่ทันตายมีสิทธิ์ตายนะว่า
อ๋อ
แกก็ใส่
ฉีดยาให้อะ
ฉีด ครับ
ครับผม
พอฉีดได้ว่าให้อยู่ในคอกก่อนสัก2-3 วัน
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลยทีนี้กินห้ญ้า
โอ ครับผม
สบายเดินธรรมดา
ครับผม
ครับ
แสดงว่าคุณตาสังเกตวัวเหมือนกัน
ครับสังเกต
ถ้าไม่กินหญ้าปุ๊บนี่
รู้เลยจมูกจะแห้งไม่มีไอ้น้ำมูกหรือไอ้ตรงจมูกมันนะมันจะแห้งไปเลย
ครับผม มันจะไม่เงา
ครับมันจะไม่เงาเลย
อ๋อ ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ให้คิดเลยว่ามันไม่สบายแน่นอน
ไม่สบายแน่นอนครับ
ครับผม สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับก็ถ้าเรารักและอยากจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็เราก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจดูแลเขาให้ดีแล้วผลประโยชน์ก็จะได้
อืม
ตอบแทนเราที่ สมหวังที่เราตั้งใจเลี้ยงมา
ครับผม
ครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากถึงราคาวัวจะถูกจะแพงเราก็เลี้ยงเขาแล้วเราก็พอได้สายกินอยู่กับเขา
อืม ครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับก็ประมาณนี้
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม
ครับ
เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ